สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแกงส้มมะรุมใส่กุ้งสดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำให้เดือดแล้วเราจะใส่น้ำพริกแกงลงไปค่ะ ตอนนี้น้ำแกงเราใส่พริกแกงลงไปกำลังเดือด เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะขามไปสัก หน่อยนึงก่อนค่ะ พอเราใส่น้ำมะขามลงไปแล้วค่ะ เดือดแล้วนะคะ เราจะใส่มะรุมลงไปเลยค่ะ ตอนนี้มะรุมเราเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรส เราจะใส่เกลือไปนิดหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยตามด้วยน้ำปลา น้ำมะขามเปียกนะคะ ตอนนี้แกงส้มของเรารสชาติกลมกล่อมแล้วนะคะ เปรี้ยวนำนิดๆไม่เค็มไม่หวาน เราจะตามด้วยนี่นะคะ กุ้งค่ะ น่าทานไหมคะ กุ้งของเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้ง เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ